อ่ะตอนนี้เรามากันถึง จอจองยอน
ครับ
นะครับจองยอนเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมว่าข่าวนี้คือมันด่วนจริงๆเลยเนี่ยที่มาตรงจากทาง JYP Entertainment เลยนะครับคือเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตวง Twice เนี่ย จองตั๋วอะไรกันเรียบร้อยหมดแล้วนะอยู่ดีๆเนี่ยทางต้นสังกัดออกมาบอกว่าเธอผู้นี้ไม่สามารถมาร่วมคอนเสิร์ตได้
ครับ
นะครับไปอัปเดตกันครับ ทาง JYP Entertainment นะครับได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับว่าจองยอนซึ่งเป็นสมาชิกวง girl group ชื่อดังอย่าง Twice จะไม่ร่วมขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆร่วมวงนะครับในคอนเสิร์ต Twice Fourth World Tour แล้วก็มี สาม นะฮะหรือว่า Third นั่นเอง World Tour Third นะครับ ซึ่งจะมีการประเดิมการแสดงคอนเสิร์ตโชว์แรกของคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับที่กรุงโซลในวันที่ ยี่สิบห้า และวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงคอนเสิร์ตให้ได้ชมกันแบบตัวเป็นๆนะครับหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ สาเหตุที่ทำให้จองยอนไม่สามารถขึ้นโชว์บนเวทีร่วมกับเพื่อนร่วมวงได้นะครับน่าจะเป็นเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพโดยก่อนหน้านี้เธอเองเคยพักกิจกรรมกับเพื่อนร่วมวงไปพักใหญ่เนื่องจากปัญหาทางด้านของสุขภาพจิตนะครับไม่ว่าจะเป็นโรควิตกกังวลหรือว่าโรคแพนิคครับ นอกจากนี้นะครับเธอยังได้รับบาดเจ็บที่คออีกด้วย ในส่วนของการแถลงการที่ล่าสุดเนี่ยทางผู้บริหารได้ออกมานะครับพูดคุยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเธอเองรวมถึงสมาชิกทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับทุกคนเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าเธอควรจะพักรักษาตัวก่อนน่าจะดีกว่าทาง JYP นะครับได้มีการออกมาขอโทษแฟนๆด้วยที่ต้องทำให้คอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยไม่มีเธอแล้วก็ทุกคนก็รอวง Twice มานานมากแต่จองยอนเองนะครับกลับไม่สามารถมามามีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตในครั้งนี้ อ่ะมันก็จะมีกฎกติกาในเรื่องของการคืนตั๋วนะครับ ในเรื่องของการคืนตั๋วนะฮะสามารถขอคืนเงินได้ผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของวงนะครับและจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่เดี๋ยวเราขอย้อนกลับมานิดหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทาง Once ต่างก็แสดงความเป็นห่วงในตัวของจองยอนนะครับเรา Once นี่ก็คือแฟนคลับของ Twice นะฮะหลังจากเห็นเธอ comeback มาทำกิจกรรมกับเพื่อนร่วมวงเนี่ยด้วยรูปร่างที่อ้วนขึ้นจนผิดสังเกตนะครับแฟนๆก็เลยสงสัยแล้วแหละว่าเอ๊ะเธอป่วยอีกหรือเปล่า ส่วนอาการป่วยครั้งล่าสุดนะฮะสาเหตุจองยอนเองก็ไม่ได้ออกมาพูดนะครับต้นสังกัดเองก็ยังไม่ออกมาพูดว่าเธอเป็นโรคอะไรครับ อืมนั่นแหละครับผมเดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกัน
ครับ
ผมว่าน่าจะทางต้นสังกัดก็น่าจะออกมาประกาศนะให้มันชัดเจนว่าตกลงแล้วเธอป่วยเป็นอะไรเพราะว่าแฟนๆก็เป็นห่วงกันอยู่
ใช่ นะครับ เป็นอะไร